สวัสดีครับผมโมมอยากันยูนะครับวันนี้เราก็จะมาทำอาหารกันนะครับกับเมนูง่ายๆราคาประหยัดอิ่มอร่อยทั้งครอบครัวแน่นอนครับราคานี้ประมาณ100 บาทนะครับคนอำเภอหล่มเก่านะครับจะรู้จักกันดีนะครับกับเมนูหมี่น้ำไทยลมนั่นเองนะครับมาดูว่าทำง่ายแค่ไหนนะครับไปดูกันขั้นตอนแรกนะครับตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับเราจะทำการผัดกระเทียมก่อนนะนี่คือกระเทียมที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะครับเป็นกระเทียมธรรมดานี่นะครับใส่กระเทียมลงไป ผัดจนกระเทียมเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่หมูลงไปเลย ใส่หมดเลยนะครับผมกินเยอะนะครับ โอ้โหหอมมากเลยนะครับพอหมูเริ่มสุกได้ที่แล้วนะครับเราก็นี่ครับหน่อไม้นะครับเป็นหน่อไม้ต้มนะครับหน่อไม้ต้มสุกหั่นเป็นเส้นอย่างนี้นะใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ผัดต่ออีกนะครับให้หน่อไม้มันหอมกว่านี้นะครับไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำสูตรนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่แม่ผมทำให้กินตอนเด็กนั่นเองนะครับแล้วก็ชอบใจนะครับแล้วก็ทำกินมาตลอดนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็อาจจะใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับให้มีความหอมสักหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะ ผงปรุงรสเสร็จแล้วก็ อันนี้นะครับ ผงชูรสนะครับใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อยนะครับแต่แนะนำนะ ใส่พอดีพอดีนะครับอย่าใส่เยอะนะครับผมใส่แค่นิดเดียวพอนะใส่น้ำปลาปรุงรสไป นิดหน่อยพอนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะ และที่ขาดไม่ได้นะครับคือซีอิ๊วดำนะครับเราต้องใส่ซีอิ๊วดำนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำพอประมาณนะไม่ต้องใส่เยอะถ้าใส่เยอะมันจะขมนะครับ จากนั้นเราก็ผัดต่อไปนะครับ ผัดต่อไปให้หอม พอผัดจนหอมสุกได้ที่แล้วนะครับเราก็ตั้งหม้อน้ำร้อนรอให้น้ำร้อนในหม้อเดือดนะครับจากนั้นนะครับเราก็ใส่คนอก้อนลงไปนะครับเป็นคนอหมูนะครับ เห็ดหอมนะครับใครมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับ ใส่ไปเพื่อความอร่อยเฉยๆนะครับ พอหม้อเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่ หน่อไม้นะครับกับหมูที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะครับที่เราผัดไว้ตอนแรกนะครับสีสันก็จะเหมือนคล้ายๆกระเพาะปลาเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่รู้ทำไมเขาถึงเรียกว่าหมี่น้ำนะครับหัวกระเทียมดองไปด้วยนะครับเพื่อความหอมนะแท่นๆนะครับเลือดนะครับอันนี้เป็นเลือดไก่นะครับเพราะว่าเลือดไก่มันจะนุ่มนะ ผมชอบเลือดไก่นะใครจะใส่เลือดหมูก็ได้นะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับเลือดราคาไม่แพงครับก้อนละแค่12 บาทเองนะครับ แล้วแต่คนชอบนะผมชอบกินเลือดนะครับผมก็เลยใส่ไปเลย2ก้อนนะครับ กินเยอะใส่เยอะกินน้อยใส่น้อยนะครับจากนั้นนะก็รอให้หม้อเดือดสักแป๊บหนึ่งนะครับไม่นานนะครับระหว่างนี้เราก็เตรียมแป้งมันสำปะหลังนะครับใส่พอประมาณนะครับแป้งมันสำปะหลังนะครับอย่าใส่เยอะเกินนะใส่เยอะเกินน้ำมันจะข้นเกินไปนะครับ เมื่อเตรียมแป้งมันสำปะหลังเสร็จแล้วนะครับเราก็เปิดฝาหม้อนะครับโอ้เดือดหอมมากเลยนะตอนนี้นะ จากนั้นเราก็เตรียมแป้งมันนะใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปนะผมใส่ให้หมดทีเดียวเลยนะครับ จากการคำนวณผมแล้วมันน่าจะพอดีนะครับน่าจะไม่ข้นเกินไปนะพอใส่แป้งมันต้องรีบคนให้ไวนะครับไม่งั้นแป้งจะจับตัวเหนียวเป็นก้อนนะครับ ต้องให้กระจายกระจายนะครับทำไม่นานนะไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วผมก็จะใส่น้ำกระเทียมดองไปสักหน่อยนึงนะครับเพื่อเพิ่มความหอมความหวานนะครับน้ำกระเทียมดองจะมีความหวานนะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับใส่นิดเดียวพอ ใส่เยอะมันจะหวานเกินไปนะเท่านี้นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับหมี่น้ำไทยลมนะครับหมี่น้ำสูตรหล่มเก่านั่นเองนะครับใครที่อยู่หล่มเก่าเพชรบูรณ์นะครับก็อาจจะเคยกินนะครับแต่ผมบอกได้เลยผมทำวันนี้อร่อยกว่าแน่นอนนะ หมี่น้ำเราเสร็จแล้วนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือเส้นหมี่นั่นเองครับขั้นตอนต่อไปเราก็ลวกเส้นหมี่นะครับก็ลวกปกตินี่แหละครับทุกคนครับคือจริงๆแล้วเราต้องใส่รากผักชีนะครับแต่ว่าผมลืมแล้วครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาผักชีมาโรยหน้าก็ได้นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ก็ได้เวลาไปกินกัน ว้าวหอมมาก และนี่ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ปรุงได้ตามใจชอบเลยครับใครชอบหวานเผ็ดเค็มอะไรก็ปรุงได้เลยนะครับ
และนี่นะครับก็คือรสชาติที่ผมปรุงนะครับใส่พริกไทยนิดหน่อยนะครับเพื่อความหอม